อันนี้หอชมวิว ตึกชมวิว
ก่อนที่จะไปถึงข้างใน อันนี้ก็เป็นข้างหน้านะคะ เป็นข้างหน้า ก่อนทางเข้าค่ะ ถึงวัดนะคะ นี่ อันนี้บริเวณข้างในวัดแล้ว แต่ว่าติดชายทะเล ติดทะเลนะคะ นี่เป็นโบสถ์เจดีย์กลางทะเลเลยนะคะ อันนี้เป็นหอชมวิวค่ะ นี่เป็นหอชมวิวนะคะ แนะนำค่ะ สถานที่นี้แนะนำ เพราะว่าไหว้พระทำบุญก็ได้
วัดของ ข้าง
แล้วก็ได้ชมวิวบรรยากาศดีค่ะ สวย ร่มรื่นดีค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากตรงที่หนูอยู่นะคะ แต่ว่าวิวสวย วิวสวยค่ะ บรรยากาศดี อันนี้กับข้างหลังนี่เป็นตึกชมวิวนะคะ เป็นตึกชมวิวขึ้นไปชมวิวข้างบนนั้นได้จ้ะ ขึ้นไปข้างบนนะวิวสวย มองเห็นข้างล่างนี่แบบสวยเลยค่ะ
ขึ้นไปชมวิวค่ะ
มาเที่ยวกันเด้อ
ค่าขึ้นไปแบบ30 บาท 20 บาท 30 บาท ประมาณนี้ ทะเลทะเล
นี่
ทะเล อันนี้หอชมวิว ตึกชมวิว
กลับแล้วก็มาตลาดต่อบัดนี้จ้า มาตลาดใกล้ๆบ้านนี่คือเก่า หาซื้อแนวกินกันจักหน่อยค่ะ แต่ตอนซื้อบ่ได้ให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็เป็นทางที่ว่าไปเข้าไปในนิคมเด้อค่ะ ไปในโรงงาน ที่ว่าพนักงานเข้าในโรงงานได้หลายคนนั่นล่ะจ้ะ อันนี้ช่วงนี้รถบ่ติด ช่วงนี้รถบ่ติดจ้า ถ้ามาช่วงเช้ากับช่วงเช้าช่วงเข้างานเนาะ รถติดบักคักเลยจ้า บัดนี้ก็ตอน4 โมง 5 โมงมาอีก 6 โมง ทุ่มหนึ่งมาอีกก็ติดมาอีกอย่าง โอ้ย บ่อยากมาช่วงนั้นบ่อยากมา เพราะว่ารถติดหลาย นี่ก็ตลาดอยู่ใกล้บ้านนี่ล่ะค่ะนี่ เอามาให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ไกล ไปหา ไปหม้องไกลๆบ่ได้มันบ่สะดวก กินหม้องใกล้ๆนี่แหละจ้า มันสะดวกหม้องจอดรถแหน่ ซื้อของก็บ่ไกลแหน่ ก็เลยมาหม้องนี้ล่ะมันสะดวกกว่าจ้า ส่ำนั้นล่ะจ้า